อ่ะดูดูดูไม่ไม่ดูก่อนอย่าเพิ่ง
โมเน่เป็นยังไง
มันสวย Daddy
เออทุกคน
นี่
โบ
มาเขาได้เห็นมาเคลียร์
โบ
โบ
ไหนไหน
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาโมเน่ดู
เอาใหม่
ไม่ได้ดูทุกคนฟังทุกคนฟังไม่ไม่จะดูไหมแม่แม่จะได้ดู
ชอบไหมชอบไหม เจเดนชอบไหม
ดูก่อน
โอเคโอเค
ดูก่อน
ดูก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
เจเดนชอบไหม
ดูก่อนอ่ะ
อ่ะเริ่มใหม่
อ่ะงั้น
ดูก่อน
เริ่มใหม่
เก็บงั้นพี่เบนซ์เก็บ
อ่ะเก็บแล้วนะ
เจเดนชอบไหม
อ่ะดูก่อนไม่
อ่ะดูก่อนดูก่อนโอเคโอเคหนึ่งสอง
ยอม
ชอบโมเน่เหรอ
สาม
ยัง
ยังยังเดี๋ยวก่อนดิ
Daddy โบ
เราต้องมี react ก่อน
เจเดนเจเดนครับเจเดนเจเดนโมเน่สวยไหม
เออเก็บอาการไม่อยู่แล้วอ่ะนะพี่บีพาไปมาเจอกันหน่อยเดี๋ยววันนี้
อ่ะเปิดเปิดเปิดโมเน่พร้อมแล้ว
ถ้าถึง
สวยมากไหม
10 ล้านใจ
ขออะไรครับ
พรุ่งเดี๋ยวโฟนหาบักเขียบ
เออ
เจเดนต้อง
10 ล้านใจมาเร็ว
ขอหัวใจ
เอาไหมจะโทรคุยกับบักเขียบไหม
ขอกับโมเน่แล้ว ขอหัวใจได้ไหม
ได้ได้พี่บี้10 ล้านใจ
นี่ขอตรงนี้สิโมเน่ดูอยู่
อ่ะบอกก่อน โทรหาบักเขียบไหม
นี่ไง
เออ
เขาจะโทรหาบักเขียบ นะ
What you do got here?
ถ้ากดกันคนละหนึ่งเด้อ
เออเออ
กดกันคนละหนึ่งเด้อ
เอออ่ะคนละหนึ่งเด้อหน่อย
หนึ่งเด้อหน่อย
คนละหนึ่งเด้อเดี๋ยวโทรเลย
เออเอออ่ะหนึ่งขอคนละหนึ่งเด้อ
เออ
ช่ำ อ่ะเดี๋ยวดูอยากดูบักเขียบไหม ไม่รู้แหละลูกฉันเข
เออ เอิ
นทำไม
เป็น
อ
กุลสตรีหน่อยลูก
มีคนบอกว่าทำไมกูเขินแทน
อย่ามีอาการ
ทำไมกูเขินแทนคือกูงงเด้อ
เออ
ไม่เป็นไรไม่ได้ หายใจลึกๆก่อนตอนที่แม่ไม่
ชีเขินแรง
ตอนที่แม่เจอพ่อแม่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันตอนต้องเก็บอาการคือเราเป็นผู้หญิงเรา
อุ้ย ใช่
ไม่ทำแบบนี้
เราต้องแบบ
ไม่
และชี
เขินเบา
เอาเพราะว่า ไม่เวลาเขินนะหัวมันจะไปโดนไงพ่อบางทีพ่อ
และชีตั้งใจฟัง
ระหว่างนี้ก็ กดดาวินเซ่ไปก่อนนะครับ
ๆทุกคนอันเนี้ยได้
เออ
ดาวินเซ่ราคาพิเศษนะครับตอนนี้
ขวดใหญ่นะพี่เมย์ 60 ml อ่ะเยอะมากใช่
ใช้ได้นานอยู่แล้วค่ะ
60
Regarde, c'est qui?
นี่ไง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 นี่ใครครับนี่ใครโอ๊ยเขิน
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บก่อน ทำงี้
มาเคลียร์
ส่งจุ๊บเร็ว
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ ลูกฉันคลั่งรักหนักมาก โอ๊ยเขิน
Hi.
แม่
ว้าย
นี่เขาเคยเจอเขาแล้วนะเจอเพื่อน
นี่ไงลูกนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงโมเน่
เคยเจอเพื่อนแล้วนะเพื่อนเรา เจเดน
นี่ไงโอ๊ยเขินโอ๊ยอาย
เจเดนเนี่ยเราเจเดน เขินอะไร
เขินคนสวยเหรอ
เขินอะไรอ่ะโมเน่เขินอะไร โมเน่สวยไหมลูก
เขินคนสวยเหรอ
โมเน่สวยไหม
Oh, wow.
โอ๊ย
<laughs> Kind of.